แชทที่เรากดจำกัดไปบน Instagram จะไปอยู่ในหน้าไหน วันนี้เรามาดูกันค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูว่าแชทแชทหนึ่งถ้าหากเรากดจำกัดแชทของเขาไป ซึ่งแชทที่เราจำกัดนั้นอยู่บนแอปพลิเคชัน Instagram นะคะทุกคน มันจะไปอยู่ในหน้าไหน มันจะไปอยู่ในหน้าอ่าการตั้งค่าเหมือนกับ Messenger ไหม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าหากเราเนี่ยได้ทำการกดจำกัดแชทของใครไปแล้ว แชทที่เรากดจำกัดนั้นจะมาอยู่ในหน้าของคำขอ ซึ่งก็ง่ายๆ ก็ให้เราเข้ามาที่ Instagram ของเราตามปกติ แล้วก็ให้เราไปที่ตัวแชทของเรานะคะ ก็คือมุมบนขวามือนั่นเองเนาะ พอเรากดแตะเข้ามาแล้ว ก็ให้เราไปที่คำว่าคำขอ และเราก็จะพบแชทที่เรากดจำกัดไว้ค่ะทุกคน พอเรากดแตะเข้าไปที่แชทนั้น มันก็จะขึ้นคำว่าเลิกจำกัดนะคะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ